เริ่มท้ายคลิปแล้วนะแม่ สวัสดีครับ ใครที่ต้องการฟังประวัติศาสตร์อยุธยา วันนี้ผมได้จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติศาสตร์อยุธยาแบบยาวๆ ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นราชวงศ์อู่ทอง จนถึงสมัย จบราชวงศ์สุพรรณภูมิ เลยนะครับ มาเริ่มกันเลย ราชวงศ์อู่ทอง เป็นราชวงศ์แรกของกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาได้ถูกก่อตั้งขึ้นโดยคนสองคนนั่นก็คือขุนหลวงพะงั่วจากอาณาจักรสุพรรณบุรี และพระเจ้าอู่ทองที่กำเนิดมาจากอาณาจักรละโวลพบุรี ซึ่งตอนนั้นพระมหากษัตริย์ทั้งสองเมืองจากละโวลพบุรีก็คือพระเจ้าอู่ทอง สุพรรณบุรีขุนหลวงพะงั่วได้ร่วมมือกันก่อตั้งอาณาจักรอโยธยาขึ้นมาเป็นราชธานี ในปีพุทธศักราช 1893 ปีพุทธศักราช 1893 ตอนนั้น พระเจ้าอู่ทองได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์อโยธยาลำดับที่หนึ่งแห่งอาณาจักรอโยธยา หรือเรียกง่ายๆว่าก็คือรัชกาลที่หนึ่งแห่งอาณาจักรอโยธยา หรืออาณาจักรกรุงศรีอยุธยา เมื่อกรุงเทพเทราวดีศรีอยุธยาถูกก่อตั้งขึ้นมา พระเจ้าอู่ทองก็ได้ขึ้นปกครองอยุธยา และมีการรบชนะอาณาจักรต่างๆ และรวมให้เป็นการอยู่ใต้อำนาจของอโยธยา แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่นครธมของเขมรคิดก่อกบฏต่ออยุธยา พระเจ้าอู่ทองจึงส่งพระราเมศวรที่เป็นเจ้าเมืองละโวในขณะนั้นไปปราบเมืองนครธม แต่สุดท้ายพระราเมศวรก็ทำไม่สำเร็จ เพราะพระราเมศวรนั้นยังมีความเรียกว่าเป็นพระเยาว์ก็คือพระองค์ก็คือพระราเมศวรมีความเป็นพระเยาว์หรือก็คือยังเยาว์เกินไปที่จะบัญชาการรบตอนนั้นพระราเมศวรพระราชโอรสในพระเจ้าอู่ทอง และเป็นหลานของขุนหลวงพะงั่วเนี่ยยังมีความเยาว์เกินไป ยังมีความพระเยาว์มากเกินไป เกินที่จะบัญชาการรบได้เลยแพ้ต่อเขมร โดยตอนนั้นนครธมส่งข่าวมาบอกละแวกว่าขุนหลวงพะงั่วไม่ได้ติดตามมาด้วยเลยทำให้ละแวกส่งทัพมาช่วยนครธมจัดการทัพละโวที่อยุธยาส่งมาปราบกบฏนครธมจนสำเร็จนั่นเอง ขุนหลวงพะงั่วที่กำลังตีเมืองเชียงไกรเชียงการอยู่ ได้รับพระราชสารจากพระเจ้าอู่ทองให้ไปช่วยพระราเมศวรผู้เป็นหลาน ขุนหลวงพะงั่วได้ยินอย่างนั้น พระองค์ท่านเลยรีบยกกองทัพจากการตีเชียงไกรเชียงการไปจัดการพวกนครธมจนพวกนครธมแตกพ่ายรวมถึงทัพละแวกเลยทำให้ทัพละแวกกับนครธมยกกองทัพกลับบ้านใครบ้านมัน สุดท้ายอาณาจักรอโยธยาก็ปราบกองทัพนครธมลงได้ และกองทัพเมืองละแวกที่เป็นเมืองหลวงของกัมพูชาตอนนั้น โดยฝีมือของขุนหลวงพะงั่วเจ้าเมืองสุพรรณบุรี ก่อนที่ต่อมาหลังจากที่ พระราเมศวรได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์อยุธยาต่อนั้น พระราเมศวรในราชการของพระองค์ในรอบที่หนึ่งที่พระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์อยุธยาครั้งแรกยังไม่ได้ประกอบพระราชกรณียกิจมากมาย ก็คือพระราเมศวรยังไม่มีพระราชกรณียกิจเป็นชิ้นเป็นอันในการปกครองอยุธยาครั้งที่หนึ่งเลยทำให้ขุนหลวงพะงั่วได้ราชสมบัติไปขุนหลวงพะงั่วได้ก่อตั้งราชวงศ์สุพรรณ <coughs> ขุนหลวงพะงั่วได้ก่อตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาแทนราชวงศ์อู่ทองของพระเจ้าอู่ทอง ตั้งชื่อตามเมืองสุพรรณบุรีที่เคยปกครองเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิตามชื่อเมืองสุพรรณบุรีที่ขุนหลวงพะงั่วเคยปกครอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ เป็นราชวงศ์ที่ปกครองอยุธยามาประมาณ217 ปีก่อนที่ขุนหลวงพะงั่วจะเสด็จสวรรคต ต่อมาพระเจ้าทองลันพระราชโอรสองค์เล็กในขุนหลวงพะงั่วจะขึ้นครองราชย์ต่อแต่ก็ถูกพระราเมศวรแย่งชิงราชสมบัติไปแล้วนำพาราชวงศ์อู่ทองขึ้นมาเรืองอำนาจเหนือกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง ในรัชกาลของพระเจ้าราเมศวร เนี่ยนะครับผมในครั้งที่สองเนี่ยมีการรบชนะอาณาจักรเขมรนะครับ ต่อมาพระเจ้ารามราชาผู้เป็นลูกหรือพระราชโอรสในพระราเมศวรก็ขึ้นครองราชย์ต่อแต่ตอนนั้น เนื่องจากว่า พระ อะไรนะแต่เนื่องจากว่าตอนนั้นพระเจ้าอยุธยา ตอนนั้นพระเจ้าอยุธยาผู้ก่อตั้งราชวงศ์สุพรรณภูมิอย่างขุนหลวงพะงั่ว มีลูกหรือพระราชโอรสนามว่าเจ้านครอินทร์เจ้านครอินทร์จึงร่วมมือกับ ขุนนางที่ไม่พอใจพระรามราชา แย่งชิงราชสมบัติจากพระรามราชาแล้วนำราชวงศ์สุพรรณภูมิ ขึ้น ปกครองอโยธยาอีกครั้งหนึ่งเจ้านครอินทร์ หลังจากที่ได้ทำการขึ้นครองราชย์อโยธยาอีกครั้งหนึ่งนั้นเจ้านครอินทร์ก็นำพาราชวงศ์สุพรรณภูมิขึ้นปกครองอโยธยาต่อ เจ้านครอินทร์ กลายเป็น พระเจ้าอินทราชา รัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิก่อนที่พระองค์จะเสด็จสวรรคต เจ้ายี่พญาและอ้ายี่พญาและเจ้าสามพญาพระราชโอรสทั้งสามคนทั้งสามพระราชโอรสทั้งสามองค์ของ พระอินทราชาได้แย่งชิงราชสมบัติกันโดยอ้ายยี่พญาและเจ้ายี่พญาได้เข้าทำยุทธหัตถีกันจนเสด็จสวรรคตทั้งคู่ก่อนที่เจ้าสามพญาจะนำศพของพระเชษฐาทั้งสองไปทำพิธีชาปนกิจให้เรียบร้อยก่อนที่จะปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์อยุธยาแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิรัชกาลที่3นามว่าเจ้าสามพญานั่นเองครับผมโดยเจ้าสามพญาเป็นพระราชโอรส ในพระเจ้า อินทราชาพระราชโอรส คนที่สามองค์ที่สามโดยเจ้าสามพญาปกครองอยุธยาตั้งแต่ ปีพุทธศักราช 1967 ถึง 1991 โดยในรัชกาลนี้มีการสู้รบกับกัมพูชาจนชนะ และเอาสุโขทัยเป็นเมืองขึ้น หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอยุธยา ในปีพ.ศ. 1981 ก่อนที่ในปลายรัชกาลของเจ้าสามพระยาจะมีการรบกับล้านนา แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ ก่อนที่จะโอนเปลี่ยนจากราชสมบัติอยุธยาของเจ้าสามพระยามาเป็นของพระบรมไตรโลกนาถผู้เป็นพระราชโอรสในเจ้าสามพระยานั่นเอง พระบรมไตรโลกนาถมีการรบกับล้านนา จนต้องมีการผลัดแพ้ผลัดชนะกัน สุดท้ายล้านนากับอยุธยาก็เป็นพันธมิตรกันนั่นเอง และก็เป็นอาณาจักรที่มีมิตรไมตรีดีต่อกัน ก่อนที่ในสมัยของพระบรมราชาธิราชที่ 3 พระราชโอรสในพระบรมไตรโลกนาถจะมีความเงียบสงบก่อนที่พระองค์จะอยู่ได้ไม่นาน ก่อนที่พระองค์จะอยู่ได้ไม่นานและเสด็จสวรรคต พระรามาธิบดีที่สองหนึ่งในพระราชโอรสของพระบรมไตรโลกนาถก็ขึ้นปกครองต่อ และมีการทำสงครามกับอาณาจักรต่างๆ จนสามารถยึดพื้นที่บางส่วนของมาเลเซียได้เลยทีเดียวในสมัยพระรามาธิบดีที่สองแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ แห่งกรุงศรีอยุธยา หรือกรุงศรีอยุธยา หรือกรุงเทพเทราวดีศรีอโยธยาศรีอยุธยา ในสมัยพระรามาธิบดีที่สองก็จบลงนะครับผม ต่อมาพระบรมราชาธิราชที่สี่หน่อพุทธางกูลได้ขึ้นปกครองอโยธยาต่อก่อนที่จะทรงติดไข้ทรพิษจนเสด็จสวรรคต